สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูนะครับ เป็น Toyota Vios ปี สองพันสาม เกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ ราคาถูกๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ หรือว่าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่องก๊อบรถบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเพจนะครับ เพจก๊อบรถบ้านนะครับ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ สีภายนอกก็ตามใช้งานนะครับ นี่นะครับ สีภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ เราไปดูภายในนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ แอร์เย็นนะครับ เกียร์ธรรมดาวิทยุนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เบาะหลังสะอาดนะครับหลังคาสะอาดนะครับ เรามาดูเม็ดอาร์คตรงขอบประตูนะครับ อยู่ครบนะครับเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดิมนะครับ หน้าตาเดิมนะครับ นะครับ คานเดิม ฝาโปร่งเดิมนะครับ แก๊สน้ำมันใช้ได้ปกติทั้งสองอย่างนะครับ ภาษีเต็มนะครับหกเจ็ดนะครับ ก็สีก็ตามสภาพการใช้งานนะครับ มี นะครับ ถังแก๊สจะเป็นแคปซูลนะครับ นี่นะครับ ครับผม ยางนะครับ ยางใหม่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขอบสิบห้านะครับ ดอกนะครับ ใช้ได้อีกนานนะครับ ราคาถูกๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าคนไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณครับ